จะพูดถึงเรื่องอืมนะฮะนักบริหารกับความคิดสร้างสรรค์อ่า นักบริหารที่ดีจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงพี่พจน์อานนท์อ่าคุณพจน์อานนท์นะครับเป็นนักลงทุนนักกำกับนักสร้างหนังชื่อดังเลยพจน์อานนท์นะครับ โอเคชอบมากเลยกี่เรื่องแล้วก็ไม่รู้ประสบความสำเร็จทั้งนั้นนะฮะโดยเฉพาะหอแต๋วแตกอ่าเริ่มต้นข้อที่หนึ่งเลยนะครับชื่อหนังเนี่ยมีความ ความคิดสร้างสรรค์ความแตกต่างอย่างมากหอแต๋วแตก พอทำแล้วประสบความสำเร็จมีอีกหลายเวอร์ชั่นมากเลยหอแต๋วแตกแหวกชิมิเออนะ แหกหรือแหวกอะนะเออแหกชิมิหอแต๋วแตกไปต่อไม่รอแล้วนะอะไรประมาณนี้ล่าสุดหอแต๋วแตกแหกสัปหยด ทีนี้คนก็นั่งนึกเอ้ยสัปหยดมาจากไหน ฟังฟังแล้วทุกคนลองคิดตามดิฮะสัปหยดมาจากไหนก็คือมาจากหนังภาพยนตร์ที่ดังก่อนหน้านี้ก็คือธี่หยดกับสัปเหร่อเอามาผสมกัน เห็นไหมฮะหนึ่งแค่ตั้งเรื่องชื่อหนังเรื่องเนี่ยแค่ตั้งชื่อเรื่องหนังชื่อหนังเรื่องชื่อเรื่องหนังเนี่ยนะก็มีความคิดสร้างสรรค์แตกต่างละ ข้อที่สอง เหตุการณ์ต่างๆอะไรอยู่อะไรอะไรอยู่ทันสมัยตอนนั้น พี่พจน์เอาเข้ามาหมด พี่พจน์เอาเข้ามาหมดนั่นแปลว่าอะไร แปลว่าผมมั่นใจเลย พี่พจน์มี plan อยู่ในหัวว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ถึงเวลาผมว่านัดนัดนักแสดงมาเลยตรงนี้ คิดบทสดๆแน่ คิดบทสดๆแต่คือในในหัวผมมั่นใจพี่พจน์เตรียมมาแล้วแต่พอถึงหน้างานแกปรับแกเปลี่ยน เฮ้ยเอาแบบนี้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 ผมว่านักแสดงอาจจะไม่รู้สคริปต์อาจจะไม่รู้ก่อนด้วยว่าแต่ละเรื่องว่าแต่ละฉากต้องทำอะไรพี่พจน์บอกสดแน่มั่นใจ เพราะฉะนั้นล่าสุดสังเกตนะฮะ แม้กระทั่งอะไรนะสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดก็เอามาใส่ เอออันนี้เราไม่วิจารณ์ในเชิงอื่นนะวิจารณ์ความคิดสร้างสรรค์โอ้สุดยอด ใครใครจะอะไรไม่แน่ใจนะฮะไปมุมมองกันเองแต่เรื่องนี้ก็ต้องชมว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยชัดมาก นะครับเหตุการณ์อะไรปั๊บจับใส่เหตุการณ์มีอะไรปั๊บจับใส่ นะฮะชื่อหนังเห็นไหมฮะสุดยอด นะฮะชื่อหนังชื่อหนังชื่อหนังนี่คือตัวแรกเลยนะฮะเป็นเหมือนหน้าตาเลย ของดาราหน้าตาของบ้านอ่าถ้าเปรียบเป็นโรงแรมก็เป็นล็อบบี้เนี่ย เพราะฉะนั้นชื่อหนังก็เหมือนแบบหน้าตาของเราเนี่ยโหตั้งชื่อหนังได้ได้ดีมากต่อมาเมื่อตั้งชื่อหนังได้ดีแล้วทำไมฮะโอ้โห บทเนี่ยทันสมัยมาก นะครับอันต่อมาข้อต่อมาคือนักแสดงที่เลือก ทุกคนต้องเด่นหมด แม้กระทั่งตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กตัวน้อยไม่ถึงเออดารงดาราใหม่ๆอะไรเงี้ยอ่าถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องทำไมครับ หล่อหน้าตาดีมีกล้ามมีซิกแพคอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็หุ่นดี เห็นไหมครับเมื่อเลือกดารามานะนักแสดงแต่ละคนไปดูเลยเอกชัยศรีวิชัย อะไรอะโกตีอย่างเงี้ยเออแต่ละแต่ละคนทำไมฮะมี character โซเอ่อโซโซเฟียลาอย่างเงี้ยเอออาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่างเงี้ยแต่ละคนมี character มีความดังอยู่แล้ว ล่าสุดเห็นมีมดดำด้วยเห็นไหมฮะคือทุกคนดังหมด แล้วหนังมันจะไม่ดังได้ยังไง เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าถ้ามนุษย์มีความสร้างสรรค์เนี่ยความคิดสร้างสรรค์คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะ ทุกเรื่อง นะฮะของหอแต๋วแตกถ้าจำไม่ผิดนะ พี่พจน์จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นหอแต๋วแตกเวอร์ชั่นสุดท้ายอันเนี้ยแค่พูดแค่นี้แปลว่าอะไรคุณต้องไปดูนะถ้าไม่ดูคุณอาจจะอดดูเห็นไหม ผู้ชายคนนี้สุดยอดมากในเรื่องความคิดสร้างสรรค์โอ้ชอบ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 อยากเจอนะอยากเจอตัวจริงสุดยอดขอชื่นชม ฝากไปถึงพี่พจน์เลยนะอ่าชื่นชมมากถ้าคิดถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็เก็บเอาไว้วันนี้เราไม่ได้บอกให้คุณมาไปไปสร้างสรรค์หนังบอกให้คุณแต่ให้คุณดูเขาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วคุณดูในงานของคุณเนี่ยนะฮะใส่ความคิดสร้างสรรค์ใส่ทุกอย่างลงไปเยอะๆใส่ไอเดียใส่นู่นใส่นี่หนังอย่างพี่พจน์หนังอย่างเงี้ยไม่ได้ทำง่ายนะ นะฮะนี่ผมยังยังไม่ยังไม่ได้พูดอีกข้อหนึ่งจริงๆอ่ะถ้าจะพูดนะมีอีกศัพท์แสงที่ใช้ในเรื่องโอ้โห ล้วนแต่ อ่าล้วนแต่มีความหมายซ่อนอยู่ทั้งนั้น มีความหมายซ่อนอยู่ทั้งนั้นโอ้โหพระเอกชื่ออะไรฮะตัวตัวตัวหลักๆชื่ออะไรไปดูนะฮะ แต่ละแต่ละคำเนี่ยมีความหมายซ่อนไว้ทั้งนั้นทั้งทะลึ่งและไม่ทะลึ่งอ่าไปดูแต่ซ่อนไว้อืมชอบอะชอบมากคนนี้เก่งจริงยอมรับสุดยอดชื่นชม เอาเป็นเยี่ยงอย่างเลยนะฮะคุณอยากมีความคิดสร้างสรรค์คุณมองคุณพจน์อานนท์เป็นหลัก ชีวิตคุณดีแน่